สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูชื่อคุณครูวิรากรมนรัตน์ชื่อเล่นชื่อว่าครูมิกนะคะ สอนอยู่ที่โรงเรียนชุมชนไมตรีอุทิศนะคะ ในวันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนเรื่อง เงินเหรียญและธนบัตรค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ เราจะใช้เงินในการใช้จ่ายซื้อของเพื่อดำรงชีวิต ซึ่งเงินในปัจจุบันเนี่ยมีหลายชนิดหลายแบบ ในวันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนนะคะว่า เงิน มีชนิดใดบ้าง และแต่ละชนิดมีค่าเท่าไหร่ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะ ในวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องเงินกันนะคะ เงินแบ่งออกเป็น2ประเภท ก็คือเงินเหรียญ กับธนบัตรนะคะ จากที่เราเห็นข้างบนนี้นะคะ ซึ่งเงินแต่ละชนิดก็จะมีค่าแตกต่างกันไป ซึ่งเราสามารถสังเกตได้จาก 1 ก็คือสี เงินแต่ละชนิดจะมีสีที่แตกต่างกันไปนะคะ และเรายังสังเกตได้จากอะไรอีกคะ ใช่แล้วค่ะ 2 ก็คือขนาด เงินแต่ละชนิดก็จะมีขนาดที่ไม่เท่ากันและแตกต่างกันไปนะคะ และสิ่งสุดท้ายที่จะสามารถบอกเราได้ชัดเจนที่สุดก็คืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ตัวเลขนั่นเอง นะคะ ตัวเลขจะบอกค่าของเงินได้ชัดเจนที่สุดเลยนะคะ ทีนี้นักเรียนก็รู้จักวิธีสังเกตรูปแบบ ของเงินชนิดต่างๆแล้วนะคะ เราไปรู้จักค่าของเงินแต่ละชนิดกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักเงินเหรียญชนิดแรกกันก่อนเลยนะคะ เงินเหรียญชนิดแรกจะมีด้านหน้าและด้านหลังดังนี้นะคะ และด้านหน้าก็จะระบุเลข1ไว้ เราก็จะเห็นแล้วว่า เงินเหรียญชนิดนี้ก็คือเงินเหรียญชนิดราคา1บาท หรือเหรียญ1บาท ซึ่งมีค่า1บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเด็กชายใจดีนะคะ ต้องการซื้อลูกชิ้น5บาท จะต้องใช้เหรียญ1บาทจำนวนทั้งหมดกี่เหรียญคะ ใช่แล้วค่ะ ต้องใช้เหรียญ1บาท5เหรียญเป็นเงิน5บาทนั่นเองค่ะ ค่ะ เงินเหรียญชนิดต่อไปนะคะ จะมีลักษณะกลมสีทอง ข้างหน้าก็จะระบุเลข2ไว้นะคะ ใช่แล้วค่ะ เงินเหรียญชนิดนี้ก็คือ เงินเหรียญชนิดราคา2บาท หรือเหรียญ2บาท มีค่า2บาทนะคะ ซึ่งถ้าเด็กชายดีใจต้องการซื้อดินสอ6บาท จะต้องใช้เหรียญ2บาทจำนวนกี่เหรียญคะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ต้องใช้เหรียญ2บาท 3เหรียญ รวมเป็นเงิน6บาทนั่นเองค่ะ ค่ะ มาที่เหรียญต่อไปกันนะคะ มีลักษณะกลมเช่นเดียวกัน มีสีเงินนะคะ ซึ่งด้านหน้าจะระบุเลข 5 ไว้นะคะ ใช่แล้วค่ะ เงินเหรียญชนิดนี้ก็คือเงินเหรียญชนิดราคา 5 บาท หรือเหรียญ 5 บาทนะคะ ซึ่งจะมีค่า 5 บาทนั่นเอง ซึ่งถ้าเด็กชายดีใจนะคะ ต้องการซื้อไม้บรรทัด 25 บาท จะต้องใช้เหรียญ 5 บาททั้งหมดกี่เหรียญคะ ใช่แล้วค่ะ ต้องใช้เหรียญ 5 บาท 5 เหรียญเป็นเงิน 25 บาทค่ะ ค่ะ มาที่เงินเหรียญชนิดต่อไปนะคะ เงินเหรียญชนิดนี้มีลักษณะกลม ขอบด้านนอกเป็นสีเงิน และตรงกลางเป็นสีทองนะคะ และด้านหน้าก็จะระบุเลข 10 ไว้นะคะ เหรียญชนิดนี้ก็คือเงินเหรียญชนิดราคา 10 บาท หรือเหรียญ 10 บาท มีค่า 10 บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเด็กชายดีใจซื้อกระปุกดินสอ 60 บาท จะต้องใช้เหรียญ 10 ทั้งหมดกี่เหรียญคะ ใช่แล้วค่ะ ต้องใช้เหรียญ 10 บาท 6 เหรียญ เป็นเงิน 60 บาทนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปมาที่เหรียญต่อไปนะคะ เหรียญต่อไปจะมีหน่วยไม่เหมือนเหรียญก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งจะมีหน่วยเป็นสตางค์นะคะ ด้านหน้าและด้านหลังจะมีลักษณะดังนี้ เป็นสีทองแดง และด้านหน้าก็จะระบุไว้ว่า 50 สตางค์นั่นเอง เงินเหรียญชนิดนี้ก็คือเงินเหรียญชนิดราคา 50 สตางค์ หรือเหรียญ 50 สตางค์ มีค่า 50 สตางค์นะคะ ซึ่งเหรียญ 50 สตางค์ 2 เหรียญนะคะ เมื่อนำมารวมกันก็จะได้ 100 สตางค์ หรือเท่ากับ 1 บาทนั่นเองค่ะ ค่ะ เหรียญสตางค์ชนิดต่อไปนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นสีทองแดงเช่นเดียวกัน แต่จะมีขนาดเล็กกว่า ซึ่งข้างหน้าก็จะระบุตัวเลขไว้ว่า 25 สตางค์นะคะ ใช่แล้วค่ะ เงินเหรียญชนิดนี้ก็เรียกว่าเงินเหรียญชนิดราคา 25 สตางค์ หรือเหรียญ 25 สตางค์ มีค่า 25 สตางค์นะคะ ซึ่งเหรียญ 25 สตางค์ 2 เหรียญนำมารวมกันก็จะได้ 50 สตางค์ และเมื่อนำเหรียญ 25 สตางค์นะคะ ทั้งหมด 4 เหรียญมารวมกันก็จะได้ 50 สตางค์กับ 50 สตางค์ รวมกันก็จะเป็น 100 สตางค์ หรือเท่ากับ 1 บาทนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นเงินชนิดธนบัตรนะคะ ธนบัตรชนิดนี้มีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมสีเขียว ระบุตัวเลข 20 ไว้ ใช่แล้วค่ะ ธนบัตรชนิดนี้คือ ธนบัตรชนิดราคา 20 บาท หรือธนบัตร 20 บาท มีค่า 20 บาทนะคะ ซึ่งถ้าเด็กหญิงแสนดีต้องการซื้อสมุด 20 บาท จะต้องใช้ธนบัตรกี่ฉบับคะใช่แล้วค่ะ ต้องใช้ธนบัตร 20 บาท 1 ฉบับ เป็นเงิน 20 บาทนั่นเองค่ะ ค่ะ ธนบัตรชนิดต่อไปนะคะ เป็นธนบัตร รูปทรงสี่เหลี่ยมสีฟ้านะคะ ระบุเลข 50 ไว้ ใช่แล้วค่ะ ธนบัตรชนิดนี้คือธนบัตรชนิดราคา 50 บาท หรือธนบัตร 50 บาท มีค่า 50 บาทนั่นเอง ซึ่งถ้าเด็กหญิงแสนดีต้องการจะซื้อกล่องดินสอ 100 บาท จะต้องใช้ธนบัตร 50 บาทกี่ฉบับคะ ใช่แล้วค่ะ ต้องใช้ธนบัตร 50 บาท 2 ฉบับ เป็นเงิน 100 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ ธนบัตร ชนิดทรงสี่เหลี่ยมสีแดง ระบุเลข 100 ไว้ ธนบัตรชนิดนี้ก็คือธนบัตรชนิดราคา 100 บาท หรือธนบัตร 100 บาทนั่นเอง มีค่า 100 บาทนะคะ ซึ่งถ้าเด็กหญิงแสนดีต้องการซื้อกระเป๋า 200 บาท จะต้องใช้ธนบัตร 100 บาทกี่ฉบับคะ ใช่แล้วค่ะ ต้องใช้ธนบัตร 100 บาท 2 ฉบับ เป็นเงิน 200 บาทนั่นเองค่ะ ธนบัตรชนิดต่อไป มีลักษณะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมสีม่วง ระบุเลข 500 ไว้ ธนบัตรชนิดนี้ก็คือธนบัตรชนิดราคา 500 บาท หรือธนบัตร 500 บาทนั่นเอง มีค่า 500 บาทนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเด็กหญิงแสนดีต้องการซื้อพัดลม 500 บาท เด็กหญิงแสนดีจะต้องใช้ธนบัตร 500 บาทกี่ฉบับคะ ใช่แล้วค่ะ ต้องใช้ธนบัตร 500 บาท 1 ฉบับเป็นเงิน 500 บาทนั่นเองค่ะ ค่ะ และธนบัตรชนิดสุดท้ายนะคะ มีรูปทรงสี่เหลี่ยม สีเทา ระบุเลข 1,000 ไว้นะคะ ธนบัตรชนิดนี้ก็คือธนบัตรชนิดราคา 1,000 บาท หรือธนบัตร 1,000 บาท มีค่า 1,000 บาท ซึ่งถ้าเด็กหญิงแสนดีต้องการที่จะซื้อโทรศัพท์ 5,000 บาท จะต้องใช้ธนบัตร 1,000 บาททั้งหมดกี่ฉบับคะ ใช่แล้วค่ะ ต้องใช้ธนบัตร 1,000 บาท 5 ฉบับเป็นเงิน 5,000 บาทนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องเงินไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเราไปพบกับแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ